ใครเป็นหนี้นอกระบบฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ ดาเข้าใจความรู้สึกว่าทุกคนน่ะมีความทุกข์สาหัสขนาดไหน แต่ฟังดาเถอะค่ะ ตราบใดที่คุณยังมีชีวิตมีลมหายใจอยู่ ไม่ว่าหนี้กี่บาทก็ตามเยอะแค่ไหน มันมีหนทางทางออกอยู่เสมอค่ะ ดามีสามเทคนิคที่จะช่วยคุณให้หมดหนี้ได้ ข้อแรกค่ะ คือวิธีการไกล่เกลี่ยหนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นหนี้นอกระบบอย่างเช่นนะ คุณเป็นหนี้ สองหมื่น และคุณต้องส่งวันละสองร้อย ส่งมานานแล้วส่งเท่าไหร่ก็ไม่มีทางหมด เงินก็ไม่มีจะกิน และลูกก็จะไม่ได้ไปโรงเรียนแล้ว อันนี้คือพี่ที่ดาไปช่วยเหลือชีวิตเขามานะคะ ดาช่วยทำให้เขาเห็นหนทาง กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ ดาแนะนำว่าให้ไปแจ้งความ แล้วก็ไปแจ้งหน่วยงานที่ช่วยเหลือเรื่องเกี่ยวกับหนี้กู้นอกระบบโดยเฉพาะเลย เขายินดีที่จะช่วยเรานะคะ แล้วก็สองคือวิธีการบริหารการเงินค่ะ ในช่วงเนี้ยทุกคนต้องทำใจก่อนนะว่ามันจะเครียดมันจะกดดันหน่อย คือคุณก็ต้องไม่ไปลงกับการกินหรือลงกับการช้อปปิ้งแก้เครียด เพราะนั่นไม่ใช่วิธีการแก้เครียดที่แท้จริง เพราะถ้าคุณน่ะยังใช้เงินมากกว่าเงินที่คุณหามาได้ หรือคุณอยากได้อยากมีเกินความจำเป็นน่ะ คุณก็จะเป็นหนี้ไม่จบไม่สิ้น และการกู้นอกระบบเป็นอะไรที่อันตรายร้ายแรงมาก เพราะดอกเบี้ยมันโหดมากมันโหดจนถึงขั้นอาจจะเอาชีวิตคุณไปได้เลย ดังนั้นอย่าหาทำนะคะ ส่วนข้อสามค่ะ นี่คือวิธีการเยียวยาจิตใจ ฮีลใจค่ะ ดาจะบอกว่าที่ดาช่วยพี่ท่านนี้ที่เป็นหนี้นอกระบบ สองหมื่น บาท และทำให้เขาไม่ฆ่าตัวตาย และกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองได้ ดาจะอัปเดตล่าสุดให้ฟังนะ สามเดือนผ่านไปค่ะ เขาทักมาขอบคุณแชทดาด้วยนะ นี่คือคุณพี่ท่านนั้นนะคะ ที่ดาไปให้สติพี่เขาไว้ แล้วเขาก็ขอบคุณมาก และเขาบอกว่ามีคนมาช่วยปลดหนี้เขาอย่างอัศจรรย์เพราะอะไรรู้ไหมคะ ดาแนะนำให้พี่เขาบูชาหลวงปู่สดวัดปากน้ำภาษีเจริญด้วยคาถาภาวนาสัมมาอรหัง ใครอยากปลดหนี้หมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้มีเงินสดๆใช้ภาวนาคำว่าสัมมาอรหัง แปลว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้โดยชอบดีแล้ว บุญอยู่เบื้องหลังความสำเร็จค่ะ ถ้าใจคุณไม่เอากลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว มาอยู่กับหนทางการแก้ทางออก และเอาบุญกุศลเป็นที่พึ่งเป็นที่ตั้ง รับรองค่ะว่าคุณจะแก้ไขปัญหาผิดวิธี แต่ดาช่วยคุณให้กลับมาดึงสติเอาใจมาอยู่กับเนื้อกับตัวได้ นี่คือตัวอย่างที่ดาช่วยให้เขาปลดหนี้ปลดสินได้จริงๆ ถ้าคุณอยากได้คำแนะนำพูดคุยเพิ่มเติมอยากปฏิบัติธรรมด้วยกัน หรือดามีคอร์สนะคะ ชื่อ Wonderful Space พื้นที่ปลอดภัยฮิวใจให้พลังบวก ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะ สามารถดูหน้าโปรไฟล์ TikTok ทักมาคุยกับดาได้เลยนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกคนมีทางออกและหมดหนี้หมดสินทุกคนนะคะ